ศธ.ประกาศทุกจังหวัดงดจัดงานกิจกรรมรื่นเริงปีใหม่ 2566 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 22 ธันวาคม 2565 เรื่องแนวทางการจัดพิธีเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และแนวทางการจัดกิจกรรมปีใหม่พุทธศักราช 2566 เรียนศึกษาธิการจังหวัดทุกจังหวัดตามแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรลงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นั้น สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ขอเรียนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โปรดมีบัญชาในส่วนราชการและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมทั้งขอความร่วมมืองดการจัดงานหรือกิจกรรมรื่นเริงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2566 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว จึงขอแจ้งแนวทางการจัดพิธีเพื่อถวายพระพรและแนวทางการจัดกิจกรรมปีใหม่พุทธศักราช 2566 มาเพื่อทราบและดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. จัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาและโต๊ะลงนามถวายพระพรณสถานที่ตั้งของหน่วยงานหรือสถานที่ที่เหมาะสม 2. จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์หรือพิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนากับคณะสงฆ์และผู้นำศาสนาทุกศาสนาในจังหวัดสำหรับหน่วยงานในภูมิภาคสามารถเข้าร่วมพิธีกับทางจังหวัดได้ค่ะ 3. พิจารณาจัดพิธีทำบุญตักบาตรบริจาคโลหิตหรืออย่างใดอย่างหนึ่งตามแต่เห็นสมควร 4. พิจารณาจัดพิธีบำเพ็ญสาธารณกุศลเพื่อถวายพระพรและถวายเป็นพระราชกุศล 5. ขอความร่วมมืองดการจัดงานหรือกิจกรรมรื่นเริงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2566 จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยจากขอบคุณอย่างยิ่งขอแสดงความนับถือลงชื่อนายพิเชษฐ์ โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติราชการแทน